ขออนุญาตพี่วีระ ครับเพราะว่า ก็ได้คุยกับคุณหมอเหวงมานะครับในช่วงประสานงาน แล้วก็ได้คุยกับพี่วีระด้วย <coughs> มีความรู้สึกเหมือนกันก็คือว่า ต้องหาข้อยุติให้ได้ เพราะว่า เป็นห่วงพี่น้องที่เสื้อแดง ที่นั่งอยู่ตรงผ่านฟ้านะครับหลายหมื่นคน ทุกคนก็ตั้งความหวัง นะครับว่าให้มีข้อยุติ เป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่ไม่ได้นั่งอยู่ อีกหลายสิบล้าน ที่ก็กังวลแล้วก็รู้สึกดีอกดีใจที่พวกเราจะมานั่งคุยกัน ชั่วโมงกว่าๆที่ผ่านไปเนี่ย ก็คงไม่ว่ากันก็ระบายกันนิดหน่อย แต่ว่าในเรื่องของการเจรจาเนี่ยครับ ซึ่งท่านนายกได้สรุปไว้เมื่อสักครู่ ว่าเมื่อพูดเรื่องอดีตกันไปบ้างแล้วเนี่ยจริงๆเราควรจะพูดสิ่งที่เราจะเดินต่อน่าจะดีกว่า เพราะว่าถ้าหากเราพูดย้อนกลับไปเรื่องอดีตเนี่ยครับ มันไม่ค่อยจบอะครับ ไม่ค่อยจบ ทีนี้ประเด็นที่ น่าสนใจก็คือว่า พูดกันหนักเรื่องกติกา ว่ากติกาเนี่ยมันแก้ยาก ท่านสสบอกว่าไม่เชื่อเลยว่าจะแก้ได้
ครับเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าแก้ไม่ได้
ผมก็เชื่อคล้ายๆท่านแหละครับ <laughs> แก้ยากครับ ผมก็เป็นผู้แทนมารู้จักพี่วีระมาตั้งแต่ปี29ก็ยังไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันแก้กันง่ายๆทีนี้เมื่อแก้ยากเนี่ยก็ถามว่าเราจะทำยังไง พี่วีระเสนอมาว่าให้คนที่ชนะการเลือกตั้ง เป็นคนที่ไปดำเนินการแก้ไข มันก็มีคำถามนิดนึงนะครับ ว่าผู้ชนะเนี่ย มันชนะเป็นเสียงข้างมากเต็มไปหมดหรือเปล่า แล้วก็ประชาชนที่เขาเลือกให้ชนะเนี่ยเขาอยากให้แก้ประเด็นไหนบ้างอย่างไร ความจริงเรื่องของการ สอบถามประชาชน ในประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเขาทำกัน ความหมายก็คือว่าเลือกตั้งก็เลือกไป แต่มันมีอีกใบหนึ่งที่ระบุชัดว่าอยากให้แก้ประเด็นไหนบ้างช่วยบอกผมหน่อย แล้วผมย้ำใครจะชนะหรือแพ้ต้องแก้ตามนั้น ความหมายคือว่าแก้ตามที่ประชาชนเป็น voter ต้องการ ไม่ใช่แก้ตามใจของพรรคการเมืองที่ชนะต้องการ นึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะพูดกันว่ากติกา มันยาก แล้วก็ถ้าหากพูดถึงกติกา เดี๋ยวก็ไม่ได้ยุบสักทีเพราะคุยกติกากันไม่รู้เรื่องสักที เราก็สามารถที่จะเอาประเด็นต่างๆซึ่งต้องมานั่งคุยต่อว่ามีอะไรบ้าง แล้วเราก็แยกประเด็นนั้นออก แยกประเด็นนั้นออกไอ้อย่างนี้ก็ทำได้ การนี้ก็เป็นการพบกัน คือผมไม่อยาก ผมกังวลนะครับเราอุตส่าห์มานั่งกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวก็จะจบแล้วก็ต่างคนต่างเดินกลับแล้วก็
ผมขอพูดฮะ
พี่น้องประชาชน 40,000 50,000 60,000 100,000 ที่ เป็นกองเชียร์ของท่านก็จะผิดหวัง ที่เขา ที่เหลือจากนั้นก็จะผิดหวัง ตกลงเราก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของเราครับผมคิดว่าที่ท่านนายกเปิดไว้เมื่อสักครู่เนี่ย ถ้าเราจะเดินต่อแล้วก็พรุ่งนี้เช้าท่านก็จะต้องเดินทางไปท่านกลับมาแล้วเราก็คุยต่อ ในระหว่างที่ท่านไม่อยู่ผมจะคุยกับพี่วีระเพื่อวางแนวไว้ก็ย่อมทำได้ นะครับถ้าหากว่าเราเดินไปอย่างนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีจุดจบนะ
ครับผม
น่าจะมีจุดที่เราพอจะหาทางออกกันได้ครับ
ครับ
อยากจะเสนออย่างนี้ครับ
ก็น่าสนใจเราได้คุยกันครบทุกคนและได้แสดงความเห็นทุกคน เดี๋ยวคุณหมอก็อยากจะคุยต่อแต่ผมแทรกตรงนี้จะถามว่า เราจะไม่ไปห้องน้ำกันเลยเนี่ย
อื่นนะครับ
ประเด็นมันอย่างนี้ครับ คือเราพยายามมานั่งคุยกันคงจะต้องกลับไปถามตัวเองเหมือนกันนะ <coughs> ว่า ทำไมเรามานั่งคุยกันตรงนี้ครับ เรามานั่งคุยกันตรงนี้ผมว่าเราอยากจะหาข้อยุติ ผมคุยหารือกับพี่วีระมาเนี่ยก็ถึงมีวันนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะหาข้อยุติ ไม่มีใครเชื่อใครหรอกครับ แล้วก็เวลาบอกเคารพเคารพเดี๋ยวก็ไม่ค่อยมั่นใจว่าเคารพจริงหรือเปล่าเหมือนกันเพราะว่าพูดคำว่าเคารพคำแล้วก็ด่าครับ แต่ผมกับพี่วีระเนี่ยผมเคารพ มันไม่มีคำว่าด่า แต่ประเด็นมันมีอยู่แต่ว่า ในเมื่อเราไม่เชื่อกัน ผมก็ไม่เชื่อท่าน ท่านก็ไม่เชื่อผม ทำยังไงครับ เราก็ต้องมาลองกันครับ เรามาลองกันโดยเราก็วางกฎเกณฑ์ ท่านบอกว่าไม่ต้องลองหรอกเชื่อผมเถอะ15 วัน ผมบอกผมไม่เชื่อครับ ผมไม่เชื่อ ผมบอกว่า9 เดือนเนี่ยภายใน9 เดือนหรือสิ้นปีเนี่ย มันน่าจะเข้ารูปเข้ารอยท่านก็บอกไม่เชื่อครับ มันไม่มีใครเชื่อใครครับ เพราะถ้ามันเชื่อกันมันไม่มีวันนี้หรอกครับ เพราะว่ามันไม่เชื่อกันนั่นเอง แต่เราถ้าเราไม่เชื่อกันอย่างนี้แล้วเกิดความรุนแรง ที่เราพูดกันวันแรกบอกเรามานั่งคุยกันเนี่ยเพื่อประเทศไทยครับ ไม่ใช่เพื่อท่านอภิสิทธิ์จะได้เป็นนายกอีกนะครับ ไม่ใช่เชื่อเพื่อคุณจะได้เป็นรัฐบาลไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวกับประเทศไทยครับ ผมว่าเราอย่าปฏิเสธอะไรกันเร็วครับ ผมว่าเรามานั่งคุยกันนั่งคิดกัน ว่าจริงๆเนี่ยมันทำได้ปะ ท่านบอก15 วัน แล้วเราก็คุยกันแล้วเราก็บอกว่า15 วันเนี่ยถ้าท่านยืนยันเนี่ย มันไม่ต้องคุยต่อ เพราะมันทำไม่ได้ ผมก็ดีใจผมดีใจมากขึ้นไปอีกด้วยที่พี่วีระบอกว่าคุยได้แล้วแถมบอกว่าวันอาจจะมีวันที่3เมื่อกี้ผมฟังได้ยินอย่างนั้น เพราะผมไม่เชื่อละครับว่าปัญหาบ้านเมืองที่หนักหนาสาหัสสากรรจนกระทั่งเราต้องมานั่งคุยกันเนี่ย มันจะจบภายใน2ครั้งครับ มันจบได้ครับคือจบแล้วไม่ได้พูดกัน ไอ้อย่างนั้นจบง่ายเดี๋ยวเดียวก็เสร็จ ออกทีวีแล้วก็มานั่งกล่าวร้ายป้ายสีกันแล้วก็จบ นะครับ แต่ประเด็นของผมก็คือว่าถ้าหากว่าท่าน อยากจะให้มันจบเพื่อประเทศไทย เรามาดูเวลากันครับ แล้วเรามาทดสอบกันว่าเราเชื่อใจกันได้หรือเปล่า ทดสอบกันครับ เราเริ่มก่อนว่าเราอยากจะไปหาประชาชน เราทำยังไม่ต้องเลือกตั้งเอาประชามติเป็นหลักก่อน เอาเรื่องรัฐธรรมนูญ มีหลายข้อหลายประเด็นแต่เราบอกเราศึกษามานานแล้วมีอยู่6ประเด็นเอาไอ้6ประเด็นเนี่ยครับ เรากลับไปหาประชาชนเขา ท่านมีเสื้อแดงกี่คน ฝ่ายอื่นมีเสื้อสีอื่นกี่คนแต่ว่าอีก40กว่าล้านเนี่ยเขาไม่ได้ใส่สีอะไรเลยเขาใส่ทุกสีครับเราก็ไปถามเขา ประเด็นที่1เอาไหมประเด็นที่2เอาไหม3เอาไหม4ใช้เวลาครับ120วัน ไอ้ช่วง120วันเนี่ยครับ4เดือนเนี่ยครับ มาดูกันซิว่าใครจะผิดกติกาก่อน กติกาคือท่านชุมนุมได้ แต่เป็นไปตามที่ศาลปกครองได้เคยวินิจฉัยไว้ ว่ากรอบเป็นอย่างนี้นะ กติกาคือพวกผม ไปทำสิ่งที่ผิดกฎหมายไปสลายการชุมนุมไม่ได้เพราะพวกผมต้องเคารพสิทธิในการชุมนุมของท่าน ทดลองไปเรื่อยๆครับ ทดลองไปเรื่อยๆ4 เดือนทำเสร็จนี่นะครับทุกคนโล่งอกหมดแล้วครับ โล่งอกหมด หลังจากนั้นแล้วก็เข้ามาดูแต่ท้ายที่สุดถ้าหากมันเบี้ยวกันนะครับ มันจบตั้งแต่2 เดือนแรกเดือนแรกก็จบแล้วครับ ไปไม่รอดแล้วครับ ผมยังเรียนว่า ผมอยากจะ คือพูดกันจริงๆแล้วนะครับไม่อยากที่จะ ให้ yes หรือ no ใช้ภาษาอังกฤษหน่อยวันนี้แหละครับวันนี้แหละครับ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่อะครับ เป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่ใช่เรา6คนมานั่งตัดสินใจอะครับ ต้องปรึกษากันเยอะๆครับ แล้วก็ข้อเสนอมันชัดแล้วตอนนี้ ใกล้เข้ามาแล้ว ใกล้เข้ามาคือของท่านมี15วัน ของพวกผมมีสิ้นปี ด้วยเหตุผลดังกล่าว อีก2 วันเคยเจอกันอีกที แล้วก็มาคุยกันแล้วเราก็
ที่จริงถ้าผมอยู่พรุ่งนี้ก็จะคุยพรุ่งนี้บังเอิญไปบาเรนแล้วกลับมาวันพุธ
ใช่พอดีท่านไม่อยู่ ครับ คือถ้าทำได้อย่างนั้นนะครับท่านครับ
ค่ำ ต้องพฤหัสเช้าฮะ
ผมว่าพี่น้องประชาชนที่นั่งฟังอยู่ทางบ้านไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อสีอะไรก็จะดีใจที่เขาจะมีพวก
พฤหัสเช้า
ช่วยคิด
เรา